ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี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 
อาจารย์ต้องโฉบมานะ
อาจารย์มาจากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ครับผม
อ่า
อืม
สาขาแพทย์แผนไทย
ครับผม
นะครับซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยวิธียังไงครับอาจารย์
เรื่องอะไรฮะ
วันนี้จะเป็นเรื่องของกายบริหารครับผม
อืม
เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของเข่าขา ชื่อของเขาเนี่ยชื่อลมนะ อันนี้เป็นพวกลมจับนะครับ เรียกว่าลมตะคริว
ลมตะคริว
หรือปัตตฆาตตะคริว ชื่อเห็นไหมชื่อแปลกนะครับ
มันอาการอาการเป็นไงฮะอาการเป็นไง
มันก็จะเป็นเหมือนตะคริวนะครับผมแต่เราเรียกว่าจันทคาตตะคริว
ปวด
เออเออ
จันทคาตนะครับผม
จันทคาต
จันทคาตคือความความเย็นนะ
เหมือน
อ่า
พระจันทร์
มันเป็นค้างไว้
พระจันทร์
มันจะเหมือนพระจันทร์เนาะมีความ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เย็นเพราะเวลามันจับเนี่ยมันก็จะเย็น
โอ้
ขาจะเย็นแข็ง
แข็ง ขาเย็นแข็ง
อืม
นะครับ ก็คือเลือดมันเดินไม่สะดวกนั่นเอง
ถ้ามันเย็นแล้วร้อนทั้งแท่งเลยเหรอครับ
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีพี่มันเย็นก็คือเย็นสิไหม
เขาจันทร์ก็เย็น
นะครับ
โอเคโอเคโห
อืม
เนี่ยเราก็เอา
ขี้สงสัย
เออมันเจ้าหนู
<laughs> เราก็
ยังไง
จำไม่ไปด้วย
เราก็ได้คัดนะครับมาจากฤาษีดัดตนเนี่ยนะครับผมก็มีกรบอกว่ากายป่มป่วยพิการโอ้โหชื่อเป็นไงครับ
อืมกายปมป่วยพิการ
กายป่มป่วยพิการ ปัตตฆาตตะกิวเอ๋ย
อืม
อืม
ขัดเข่าขาจันทคาตร้าย
อืม
แม่เห็นไหมขัดเข่าขัดขาทั้งหลายนะครับเหตุเกิดจากความเย็นนั่นเองนะครับผม
เออ
ให้ยืดดัด เสียนเย่อเท้าเรายืดนะดูท่าเนาะนะครับช่วยเท้ายืนหันหน้า
อืม
เที่ยงเหินเนี่ยท่านี้ นะดูยากไหมครับเห็นไหม นะมันทำยังไงบ้างครับผม
มันทำยังไงครับอาจารย์
ดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่เราดัดเห็นไหมนี่ดัดขึ้นมานะครับอันนี้เหมือนเหินเห็นไหมเหมือนท่าเหิน
ดัดขาขึ้นมา
อ๋อ
อ่านะครับแล้วยืดนะยืดอก ยืดอกเห็นไหมยืดอกยืดคอยืดหน้าอ่านั่นแหละครับผม
ยืดไปไหนอะ
เราจะได้ เราจะได้กล้ามเนื้อนี่
ไหล
หัวไหล่ยืดนะแขนจะตึงนะครับอกจะยืด
พี่นก
นะครับเข่าจะยืดออกนะครับผมอ่าทีนี้บางทีอาจจะยากสำหรับคนที่
เหมือนต้องทรงตัวด้วยใช่ไหมคะ
ทรงตัวมันได้การทรงตัว
อาจจะ
อืม
อีกนะเพราะมันยากเราประยุกต์นิดนึงนะครับผมสำหรับผมไม่ได้เราใช้เก้าอี้นะครับผม
มีอายุการทรงตัวไม่ดี อ๋อ
อ่าก็จะมีเก้าอี้ นะครับนะให้มีเก้าอี้นะเพื่อให้ง่ายนะครับเราก็เอาเข่าวางนะ
ครับ
นี่การทรงตัวก็ง่ายขึ้นแล้ว
เข่าวางบนเก้าอี้
เข่าวางบนเก้าอี้เพราะบางคนทรงตัวยังไม่ไม่ดี
ครับ
balance การทรงตัวยังไม่ดีเพราะว่า
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
จะเกิดอันตรายได้นะครับผมก็มีเก้าอี้นะครับผมวางเข่าขึ้นไปธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็
อืม
ดัดขึ้นมานะครับง่ายๆเนี่ยนะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับนี่สองทำไงต่อ
อ๋อ
เนี่ยครับดัดนิดนึงนี่ตรงต้นคอนี่นะครับนะถ้าเต็มๆจะเป็นแบบนี้
อืม
อ่าดูนะครับอึ๊บนี่ลงนี่นะครับผมย่อ ดัดนี่อย่างงี้
อืมอาจารย์บิดข้างนิดนึงครับ อ่าขอด้านข้างนิดนึงครับอาจารย์โอ้โหอาจารย์ทรงตัวเก่งนะ
อ่า
อย่างนี้เหรอ
อาจารย์อาจารย์ทรงตัวเก่งนะธรรมดาที่ไหนอะ
นะครับอ่านี่นะครับผมดูนะครับ
อ๋อโอ้โอ้ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะผม
นะฮะ
เอ้ยยาก
แนะนำว่าต้องมีผู้ช่วยอยู่ตลอดนะอย่าทำคนเดียว
ต้องต้องมีต้องมีสมาธิอะเราว่า
นะครับท่านี้ ต้องมีสมาธิ
อย่าทำคนเดียว
ใช่
ช่วยอะไรครับสมาธิอันที่หนึ่งการทรงตัวอันที่สอง
ฮะ
นะครับสมาธิการทรงตัวการหายใจ
อืม
จะได้หมดนะครับผมแต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าสมมุติว่าใครยังแข็งการทรงตัว balance ยังไม่ดีให้เอา
เก้าอี้มาลองไว้
เก้าอี้มาช่วยนะแล้วก็
แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย
ท่านธรรมดาแค่นี้พอ
อ่า
นะครับผมบิดเนี่ยอย่างนี้ได้ใครก็ทำได้อย่างนี้นะครับ
อืม
นะครับ
บิดไปข้างหลังนะแต่แนะนำนะครับค่อยๆและต้องมีผู้ช่วย
ถูกต้องครับผม
เพราะท่านี้อาจจะหกล้มได้
ถูก
ถูกต้อง
เดี๋ยว
ต้องครับ
ครับ
อันตรายโดยเฉพาะยิ่งที่สูงอายุแล้ว
ถูกครับ
อ๋อใช่ครับผมไม่ได้อันนี้
อันนี้ก็คือจะทำบำบัดเกี่ยวกับเรื่องของตะคริว
เข่า เข่า
เข่าตะคริวมันเกร็งมันปวดมันเย็นปวดเย็นน่ะนะฮะปวดเย็นเขาเรียกตะคริว
ใช่ครับ
เอาละฮะอันนี้เป็นพื้นฐานนะที่เราจะเรียนในวันนี้นะเป็นพื้นฐานวันนี้ขอบคุณอาจารย์โฉบ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เฉี่ยวฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะหนูชอบชื่ออาจารย์มาก
โฉบเฉี่ยวจำง่ายฮะได้
นั่นน่ะดิ
อืม
ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นตะคริวบางคนเนี่ยแพ้อากาศเย็นๆฝนเริ่มตกแล้วไง
ครับผม อ่า ตะคริว
ตะคริวมาปวดเข่ายืด
ปวดเข่า
อ่า
อ่าครับผม
เส้นนะอันนี้คือหลักการของฤาษีดัดตนผมยังเชื่อว่าฤาษีดัดตนนั้นท่านคงมีกุศโลบายว่าเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วเราเจ็บป่วยไม่สบายไม่มียาไม่มีอยู่ก็ใช้การยืดเส้นยืดสายในการบำบัดตัวเอง
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเหมาะกับคนไทยที่ไม่ต้องอยากจะไปหาหมอในช่วงนี้อยากจะยืดเส้นยืดขาปวดเส้นปวดขานี่ผมว่าช่วยด้วยเรื่องพวกนี้ง่ายกว่า
ช่วยได้เยอะ
ดูคลิปกันจบแล้วนะคะ อย่าเพิ่งออกจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องชุมทางดาวทองด้วยนะคะ ไปกดเลยไปกดเลย